สวัสดีครับ เอลำปางนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีในการดูรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อมุ่ยวัดดอนไร่ปี 2512 รุ่น 2 นะครับนะ อันดับแรกครับ ถ้าเราสังเกตนะครับนะ เราจะเห็นลักษณะประคดตรงนี้จะมีความคมชัด จะวิ่งเป็นเส้นขีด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 นะครับ ซึ่งเป็นเส้นประคดจะมีความสวยคมชัดมากๆ ลักษณะหนังสือคำว่าหลวงพ่อมุ่ยด้านล่าง จะมีลักษณะเส้นแตกตรงใต้ตัวหนังสือ มีเส้นแตกขีดลงมา มีเส้นแตกขีดลงมา พระนะครับจะเป็นรูปเหมือนปั๊มเนื้อทองเหลืองจะมีความแข็งมาก เวลาปั๊มไปนะครับก็จะเกิดรอยปริแตกแบบนี้ ซึ่งเป็นธรรมชาติ ในพระที่มีรอยปริแตกนี้จะดูง่ายมากๆครับ ถ้าเราเห็นลักษณะยาขัดสีดำๆนะครับ ติดตามซอกแน่นๆแบบนี้จะเป็นพระที่ดูง่ายนะครับนะ เมื่อปั๊มเสร็จช่างจะนำยาขัดทาแล้วก็ใช้เครื่องปัดเงา ปัดให้พระเนียนใส พระที่ไม่ผ่านการใช้ก็จะมีลักษณะผิวน้ำทองขึ้นนะครับ ลักษณะผิวจะมันๆและมีดำๆติดตามซอกนั่นคือยาขัดพลิกด้านหลังมา ตรงหูเจอลักษณะรอยปลิ้นเยอะๆ รอยปลิ้นตามหู มีโอกาสแท้ 90% และจะมีร่องเสี้ยนวิ่งแนวขวางตรงหลังใบหู เห็นไหมครับ ตัวหนังสือตรงช่วงนี้ครับ จะมีรอยนูนตรงหลังตรงหนังสือช่วงนี้ จะเป็นรอยนูนขีดออกมาหน่อยตรงหลังนี่นะครับ เป็นลักษณะรอยนูนตรงหลังตรงคำว่าวัดดอนไร่จะมีเส้นขีดแนวขวางยาวๆ ขีดแนวขวางยาวๆคมๆเลยครับ ลองพลิกกลับเราจะเห็นลักษณะรอยเส้นคมๆนูนๆขึ้นมา ตรงช่วงนี้ครับ แล้วขอบจะมีการแต่งตะไบขอบจะเนียนและมีรอยตะไบปรากฏเล็กๆน้อยๆ ใต้ฐานถ้าเจอลักษณะรอยกลึงที่ขยักแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ เหมือนขยัก2ชั้นนะ ขยักตรงแล้วก็กระโดดมาอย่างนี้ มีโอกาสแท้ 100% เลยนะครับนะ ตรงใต้ฐานก็จะมีลักษณะกลมๆ เป็นเรียกว่ากิ่งเข้าไป เวลาเขย่า จะมีเสียงดัง สวยๆยินดีรับเช่าหลายๆพันถึงหลักหมื่น
ท่านไหนที่ฟังเนื้อหาหรือดูแล้วไม่ทันนะครับ สามารถดูรูปชี้ตำหนิเพิ่มเติมหลังท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับท่านไหนที่มีพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับนะผมยินดีรับเช่ารับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทุกชนิดนะครับส่งมาขายตาม ID ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ